นี่ครับ หัวกับ ซี่โครงกระดูกเฮาสิเฮ็ดเป็นน้ำแกงนะพี่น้องเด้อ น้ำแกงใส่ลาบปลา ใส่เครื่องเทศไปด้วย มันจะได้หอมพี่น้อง ดับกลิ่นคาว เครื่องเทศเฮา ต้นหอม ตามด้วย หัวปลาเฮา โย สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ต้มน้ำซุปใส่ลาบปลาพี่น้อง ใส่หมากเล่นไปนำพี่น้อง หมากเล่นกับ หอมแดงนะพี่น้องเด้อ หอม แน่นอน น้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกสด ต้องใส่สดๆ ทุกอย่างต้องสด ต้องซิงถึงอร่อย ถ้าไม่สดไม่ซิงไม่ปิงแน่นอน ไม่อร่อยแน่นอน กล้องพี่น้อง กล้องเอา ต้องเอากระดูกออก น้ำจะได้เข้มข้น ปิดท้ายด้วย ผงนัวพี่น้อง ผงนัว ใส่ผักหอมพี่น้อง ชีฝรั่งกับต้นหอมนะพี่น้องเด้อ หอมแต่ดังทับๆ พี่น้อง จัดไป นะพี่น้อง เฮาสิเริ่มลาบเหนียวปลาในกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเฮาก็คือว่าสับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องหอมเฮาก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอากับข่าเด้อพี่น้องเด้อ ข่าสับ หอมๆ ข่าเหลืองอย่างดีเลย ไป ลงมือ ลาบกันเลย ไป เอาปลาลงไปตำเลย สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิตำให้เหนียวที่สุดเท่าที่เหนียวได้เด้อพี่น้อง ตำให้เหนียวที่สุดเท่าที่เหนียวได้ ลาบเหนียวปลาในพี่น้อง เฮาเฮ็ดลาบเหนียวปลาใน
บ่ลูกชายเขา ลูกชายเล็ก เป็นอะไรเล็กเอาน้ำซุปมา ไม่ยังเด็ก เสียงยังเสียง
เข้าน้ำมา
เริ่มเหนียวแล้วพี่น้องเริ่มเหนียวแล้ว
นะ
เริ่มเหนียวแล้วพี่น้อง โอ้ สดสด สดจริงๆปลายังดิ้นนี่พี่น้องปลาตัวนี้ปลาใน2 โลกว่าพี่น้อง ใหญ่จัด ตำให้เหนียวเท่าที่เหนียวได้เด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งเหนียวยิ่งดี ลาบปลาเฮานี่ ข่าซอยเฮาลงไปตำเลยพี่น้อง ตำมันเข้าเนื้อเข้าหนังไปเลย พี่น้อง พริกป่นเฮาตำเข้ากันเลยเด้อ ข้าวคั่วเฮาก็สิตำใส่กันเลย ข้าวคั่วนี่เฮาสิคั่วบอกไหม้จักหน่อยเด้อพี่น้องมันจังหอม นี่ แบบว่า ชัดเจนเลย ตำ เข้าไป โอ้โห เหนียวแล้วพี่น้องเหนียวเหนียวแล้ว เหนียวแล้วเหนียวแล้ว เมื่อยแขนได้พี่น้องลาบปลานี่ก็ได้ เป็นเรื่องง่ายเด้อ ความเหนียวพี่น้อง ยกครกขึ้นได้ สุดยอดโอ้โห เหนียวจัดพี่น้องเหนียวจัด โอ้โห โอ้ เนาะเหนียวจนยกครกขึ้นได้พี่น้อง เอาเติมน้ำซุปจักหน่อย เพื่อความง่ายในการตำ พี่น้องน้ำแกงเฮาที่เฮาต้ม กระดูกมันนะเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิใส่ทีละน้อยพี่น้องอย่าใส่หลายเด้อ ใส่ทีละน้อยก่อน ตำ
สโลแกนเราบ่
พี่น้องเอ้ยตำให้มันแบบ เริ่มนวลนะพี่น้อง เริ่มนวลๆใส่เวลาจักหน่อยพี่น้องเวลาเราตำนี่มันต้องให้มันเหนียว ที่สุดเท่าที่เหนียวได้
ตำจนน้ำมันแข็งก็เติมอีกตำจนเบิดนี่แหละเขาว่า
แม่น
ก็ต้องเบิ่งเขาเขามาพอดีก็บ่ต้องเติมก็ได้ แล้วแต่ความต้องการของเรา
พี่น้องเอ้ยสีสันเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องลาบปลาเฮากันเลย เริ่มเหนียวพี่น้อง ต้องเปลี่ยนคนตำเลยพี่น้องนี่สองสามคนตำเลยนี่ มันง่ายๆเด้เมื่อยเด้พี่น้องตำคนเดียวบ่ไหวเด้ ก็สิได้ลาบปลา โอเค หยุด เอาตำต่อ ตำไปเรื่อยพี่น้อง สังเกตว่าพี่น้องเนื้อปลาของมันสิเริ่มฟูขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สิเต็มครกเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ ตอนเขาตำได้เด้อพี่น้องเด้อคนได้ตำได้ ลาบปลาเขาสิฟูเหนียว เอาปรุงเลยพี่น้อง ผงนัวพี่น้องผงนัว เอ้ยใส่จัก3บวงเด้อเนาะ3ช้อนชาบอกง่ายๆพี่น้อง ตามด้วยพริกป่นครับพี่น้อง ป่นเข้าไปเลย ข้าวคั่วตามด้วยข้าวคั่วเลย ข้าวคั่วเฮา เดี๋ยวพี่น้องหอมๆ ไป พอพี่น้องพอซ้ำนี่ ตามต่อพี่น้องทันได้แล้วเด้ ตามต่อ แต่กันใกล้แล้วเด้อพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้เข้าที่เข้าทางแล้วสีเงาแวบพี่น้อง สีสันสวยงามน่ารับประทานและลาบปลาเฮา พี่น้อง เติมความเค็มจังหน่อยพี่น้องเนาะใส่เกลือได้พี่น้องเด้อ อีกจังหน่อยอีกจังหน่อย ใส่เกลือไปจังหน่อยพี่น้อง รับรองว่า โอเคพี่น้อง ไป คนต่อพี่น้องคนต่อ ให้มันเหนียวเหนียวพี่น้อง ໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ໄດ້ທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທ້ອງຮ້ອງຈອກໆແລ້ວຕອນນີ້ ໃກ້ໄດ້ທີ່ແລ້ວ ໃກ້ໄດ້ທີ່ແລ້ວ. ໜຽວໄດ້ໃຈແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ປາສົດນີ້ເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ເລື່ອງເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ປາສົດໆນີ້ເຮັດຫຍັງກໍງາມພີ່ນ້ອງ ເງົາແວບເລີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຜັກຫອມເຮົາໂລຍເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສະລະແໜ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕາມດ້ວຍຕົ້ນຫອມຊອຍພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນຫອມຊອຍ ຫອມຊອຍເຊບ ລູກໂດດຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ລູກໂດດ ລູກໂດດ ລູກໂດດເດ້ພີ່ນ້ອງ ລູກໂດດ ນີ້ແຫຼະຂອງແທ້ ມັນຕ້ອງມີລູກໂດດ. ໄປຄົນຕໍ່ ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທີນີ້ເຮົາຊິໄດ້ກິນກັນແລ້ວ. ລາບໜຽວປາໃນພີ່ນ້ອງ ສູດສາລະວັນບ້ານຂ້ອຍເອງ. ພີ່ນ້ອງ ລາບປາໃນເຮົາກະຖືວ່າລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເປັນຈັ່ງໃດ ສີສັນໜ້າຮັບປະທານບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ແກ້ມກັບຜັກສະເດົາຂົມໆ ມັນກະຊິເຂົ້າກັນອຳລຳແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນມາເດີ ມາແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງ ແຊບໆນຳກັນເດີ ມາເດີ. ລາບໜຽວປາໃນ ລາບປາສາລະວັນເຮົາເອງພີ່ນ້ອງ ແຊບແທ້ແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ. ລາບໜຽວປາໃນ ລາບໜຽວປາໃນ ແຊບໆ.